DiDi Mission ตอนเปลี่ยนป้าขายไก่ทอดให้เป็นสุดยอดคุนนาย เรามาดูกันนะคะว่า mission จะ complete ไหมนะคะ เริ่มต้นจากการรองพื้นกันเลยนะคะ จะพังหรือปังก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนการรองพื้นนี่แหละค่ะ จากนั้นก็ลง shading เพื่อให้หน้าดูมีมิตินะคะ ไม่ใช่หน้าขาววอกเป็นอาม่าขายปาท่องโก๋นะเจ้าค่ะ แล้วเกลี่ยด้วยพัฟฟองน้ำเพื่อให้มันกลมกลืนกับรองพื้นด้วยหญิง ขั้นตอนต่อไปก็ลงแป้งฝุ่นใครถนัดใช้พัฟก็ใช้ไปแต่DiDiถนัดใช้พู่กันเกลี่ยค่ะ แป้งฝุ่นชั้นเดียวพอไหมไม่พอค่ะ ตามไปเลยอีกหนึ่งชั้นกับแป้งพัฟค่ะ คิ้วคือมงกุฎของใบหน้าเรามาเริ่มต้นที่คิ้วกันเลยนะคะ ตีกรอบคิ้วบนล่างแล้วระบายด้วยอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มค่ะ เห็นไหมคะ มงกุฎของใบหน้าก็มาในบัดดล ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลอ่อนเคลือบมุกระบายไปที่เปลือกตาชั้นแรกค่ะ blend ให้มันเสมอกันทั่วทั้งเปลือกตาด้วยหญิง ต่อไปใช้สีน้ำตาลเข้มประกายมุกฟาดไปที่เปลือกตาอีกหนึ่งรอบค่ะ เปลือกตาบนไม่พอต้องฟาดไปที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ เพื่อความกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียว ฟาดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองค่ะ ขอบตาบนใครถนัดใช้ liquid eyeliner ก็แล้วแต่ แต่DiDiถนัดใช้ดินสอสีดำเนื้อมูสเท่านั้น แล้วอย่าลืมขอบตาล่างด้วยนะคะ เพื่อความกลมโตดังสาวพม่าในตาแขกพอไหมไม่พอติดขนตาเข้าไปอีกสิคะ ลูกค้าจะได้มองเห็นตั้งแต่100 เมตรแรกกันไปเลยจ้า หลังจากนั้นลงไฮไลท์ทั้งหมด 4 จุดได้แก่ โหนกแก้ม สันจมูก หน้าผาก ใต้คาง เพื่อความโดดเด่นเป็นสง่าของใบหน้าค่ะ นั่นไง นั่นไง ไม่มีแม้แต่เงาของป้าขายไก่ทอดแล้วนะคะ ส่วน blush on DiDiจะใช้เป็นสีส้มเพื่อให้มันเข้ากับโทนสีของเปลือกตานะคะ หนังปลาทูต้องมาแล้วหนึ่งลงไปเลยค่ะ ตรงกลางระหว่างคิ้ว โหนกแก้มทั้งสองข้างแล้วก็ใต้คางจ้า ส่วนขอบปากDiDiจะใช้ดินสอสีน้ำตาลสีอิฐนะเจ้าคะ การแต่งหน้าเราต้องคุมโทนสีให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่ใช่สีตาไปทางแก้มไปทางปากไปทางเหมือนแต่งหน้าเล่นลิเก เอาดีๆ เดี๋ยวนี้ลิเกแต่งหน้าเก่งกว่า makeup artist อีกค่ะ บุญบาป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เปลี่ยนป้าขายไก่ทอดให้เป็นสุดยอดคุนนาย เรามาดู finish look กันนะคะ เป็นอันว่าDiDi Mission complete ค่ะ